ในบทเรียนก่อนหน้านะคะ เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับงบการเงินกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละงบเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จุดเด่นของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราได้ดูงบกันแบบ bird eye view bird eye view คืออะไร ดูงบจากมุมสูงเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยงบการเงินเนี่ยแต่ละอุตสาหกรรมมันควรจะมีจุดเด่นอยู่ตรงไหน แล้วเราควรจะโฟกัสอะไรในงบการเงินเหล่านั้นนะคะ รวมไปถึงการทำเวิร์กช็อปสนุกๆกับการจับคู่งบการเงินทั้งหมด 6 งบด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้กันไปพอสมควรแล้วนะคะ และในบทเรียนนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนค่ะมาเจาะลึกแล้วก็เลือกอาวุธนะคะ ในการวิเคราะห์งบการเงินค่ะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเลือกอาวุธได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนใช่ไหมคะว่าอาวุธทั้งหมดหรือว่าเครื่องมือทั้งหมดนะคะที่มีในการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ หลายคนคงเคยเห็นกัปตันอเมริกาเวลาที่สู้รบใช่ไหมเขาก็มีอาวุธอยู่ชิ้นหนึ่งถูกไหมคะก็คือโล่ถูกไหมคะแล้วก็ทอนะคะเขาก็จะมีอะไรมีค้อนถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะไปวิเคราะห์งบการเงินค่ะเราเนี่ยอาจจะยังเลือกอาวุธไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าอาวุธทั้งหมดที่เรามี หรือว่าอาวุธที่มันน่าจะเหมาะกับเราเนี่ยคืออะไรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะนุชก็จะพาทุกคนค่ะ มาเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเองและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าอาวุธทั้งหมดสำหรับการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยคืออะไรค่ะเริ่มต้นเลยนะคะ เครื่องมือนะคะหรือว่าอาวุธในการวิเคราะห์งบเนี่ยเราแบ่งกันทั้งหมด 4 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทแรกก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบว่างบการเงินนี้เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของฐาน นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยจะต้องระบุว่าฐานของการวิเคราะห์งบของเราคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น งบกำไรขาดทุนฐานก็คือรายได้ถูกไหมคะ งบแสดงฐานะการเงินฐานก็คือสินทรัพย์รวมถูกไหมคะ อันนี้เราจะเรียกว่าการวิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ หรือในภาษาชาวบ้านหรือว่าภาษาทั่วไปเนี่ยเรามักจะเรียกว่าการวิเคราะห์งบแบบแนวตั้งนั่นเองนะคะ ตัวถัดมานะคะ แนวโน้มการวิเคราะห์แนวโน้มเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ที่เราเรียกว่าวิเคราะห์แบบแนวนอนนะคะ จด short note เอาไปสั้นๆนะด้านล่างเอาไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งการวิเคราะห์แบบแนวนอนเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะของรายการรายการหนึ่งในงบแสดงฐานะการเงินหรือว่างบกำไรขาดทุนก็ได้นะคะ ว่าเทรนด์มันเป็นอย่างไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะ หรือเทียบกับ period ก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยการวิเคราะห์แนวโน้มเนี่ยฐานของมันก็คือปีที่เป็นปีตั้งต้นนะ อย่างเช่นเราจะเปรียบเทียบปีที่ 2 กับปีที่ 1 เราก็จะตั้งต้นด้วยฐานจากปีที่ 1 นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์แนวนอนนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ค่ะ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์หรือว่า ratio analysis เนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์นะคะเพื่อเปรียบเทียบตัวแปร 2 ตัวแปรด้วยกันนะคะ โดยตัวแปรหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ในงบการเงินหนึ่งนะคะ และตัวแปรหนึ่งนะคะอาจจะอยู่ในอีกงบการเงินหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ซึ่งการวิเคราะห์ความสัมพันธ์หรือ ratio เนี่ยอาจจะเปรียบเทียบได้ทั้งตัวแปรที่อยู่คนละงบการเงินกันนะคะ หรือว่าตัวแปรที่อยู่ในงบการเงินเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะมีความซับซ้อนกว่าการเปรียบเทียบแบบแนวนอนและแนวตั้งที่เราเรียนไปนะคะ และต่อมานะคะ งบที่เราจะใช้วิเคราะห์เกี่ยวกับ cash flow ก็คือการวิเคราะห์ที่มาที่ไปของเงินนะคะ ว่าได้รับเงินมาจากอะไรเป็นหลักและจ่ายเงินไปกับอะไรเป็นหลักนะคะสำหรับธุรกิจนะคะ การวิเคราะห์ cash flow ตรงนี้แน่นอนว่าจะต้องใช้งบอะไรเอ่ย งบกระแสเงินสดในการวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นเรื่องของการเลือกเครื่องมือ หรือว่าเครื่องมือที่มีในการวิเคราะห์งบการเงินค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับแต่ละหมวดนะ มันก็จะมีวิธีการแตกต่างกันนะคะ เราก็จะค่อยๆอธิบายไปทีละอันนะคะ และก็จะมีตัวอย่างด้วยนะคะ รวมไปถึงมี Excel นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยดูสูตรแล้วก็เอาไป adapt ใช้หรือว่าประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับการทำงานนั่นเองนะคะ และสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับทุกคนนะ ว่าการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยตอบคำถามในสิ่งที่เราอยากรู้ได้นะคะ นั่นก็แปลว่าในเบื้องต้นเราต้องคิดเอาไว้อยู่แล้วนะว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นหลัก แล้วจึงค่อยไปเลือกเครื่องมือในการที่จะใช้วิเคราะห์งบการเงินต่อไปนะคะ แล้วในเบื้องต้นนะคะสำหรับการวิเคราะห์งบการเงินนะคะ ที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ เปอร์เซ็นต์ของฐาน แล้วก็การวิเคราะห์แนวโน้มเนี่ยเราจะเอามาให้ทุกคนได้ดูเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ เราจะมีตัวอย่างงบการเงินนะคะ2งบก็คืองบแสดงฐานะการเงิน แล้วก็งบกำไรขาดทุนที่จะให้ทุกท่านลองดูเป็นตัวอย่างนะว่าเวลาที่เราทำการวิเคราะห์งบเนี่ยเราจะต้องตั้งสูตรยังไงนะคะ แล้วก็มันมีอะไรที่เราควรจะให้ความสำคัญบ้างนะคะ